สวัสดีครับ ผมนายปิยะ ดงอามาตย์รหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ วันนี้เราจะไปทำสัญญาณมือของผู้ตัดสินในกีฬาฟุตซอลกันนะครับ ครับ สัญญาณแรกการเริ่มเล่นหรือ kick off นะครับ ที่สองเป็นสัญญาณการทำฟาวล์นะครับ ต่อไปสัญญาณที่สามเป็นลูก kick in หรือลูกออกจากด้านข้างนะครับ เป็นการเริ่มเล่นจากด้านข้าง ไปสัญญาณที่สี่เป็นการเป่าลูก corner kick หรือลูกเตะมุมกันนะครับ ต่อไปเป็นการนับสี่วิในกีฬาฟุตซอลนะครับ ให้สัญญาณผู้เล่นในการใช้เสียงนะครับ เล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปจะเป็นการสัญญาณขอเวลานอกในกีฬาฟุตซอลนะครับ ต่อไปเป็นการแจ้งหมายเลขในการใช้สัญญาณมือนะครับ หมายเลขแรก หมายเลขสาม สาม หมายเลขต่อไป หมายเลขหก หก หมายเลขต่อไป หมายเลขเก้า เก้า หมายเลขต่อไป หมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด หมายเลขต่อไป หมายเลขสิบห้านะครับ สิบ ห้า